โมเมเล่าเรื่อง Channel
เบียร์ครับ
เบียร์
ให้พี่ไปพูดการไอ้ตัวเล็ก
จะบุกเรา
ครับ
อันนี้คือน้องไม่สบายเหรอคะ
ครับคือตัว น้องอายุได้ปีกับ3 เดือนแล้วคือเดินไม่ไหวเดินไม่ได้
เด็กเดินช้า
เดินไม่ได้แล้ว คือต้องทำพิธีอย่างนี้แล้วก็จะได้เดินได้ ประเพณี ทางชาวเขา ถ้า คนที่ เวลาทำพิธีนี้คนที่ผ่านมาทางนี้ก็ต้อง ลงมามัดทุกคนเป็นพิธีของชาวเขา
มันยัง เขา จะมัดให้น้องชื่อน้องอะไรอะคะ น้องเซนนะคะ น้องเซนนะคะ รีบโตเดินไวๆนะคะ
ไม่ได้
ใช่ เก่งๆฉลาดฉลาดนะคะ รีบเดิน
เนาะ ช่วย จะได้ แข็งแรงแข็งแรง ไล่เราใส่
อันนี้ต้องล้มหมูเป็นตัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับครับหมูเป็นตัวเลยครับ
ไปเที่ยวที่ไหนมาคะ ผากอง ค่ะข้างบนนะคะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวลากันนะคะคะ
มาจากที่ไหนครับ
หนูว่าเป็นลำพูนอันถ่ายมาถ่ายงานข้างบนนะคะ ไปกันนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะหายเลยๆรีบแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ